สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ช่อง Feedback ของเรามีรายการใหม่เว้ย
เอ้ยรายการอะไรวะ
มึงชัวร์มึงเราจะเขียนความลับเว้ยใส่ลงมาในแก้วเว้ยแล้วเราก็จะให้ตากล้องเราจับขึ้นมาอ่านแต่เราจะไม่บอกเว้ยว่ามันเป็นความลับของใครเพราะว่าความลับไงก็คือความลับ
อ๋อเอาเป็นวีรกรรมวีรกรรมที่เคยทำมา
เออ วีรกรรมวีรกรรมสมัยเรียนเออความจริงก็คือความจริง
คือความจริง
พร้อมจับไหมครับ
อยากรู้นะ
เริ่มเรื่องแรกเลยดีกว่า
ไอ้นี่มันคืออะไรกูหมายถึงว่าอธิบายกติกาไอ้สัตว์
มันคือแก้ว
พูดไปแล้วอ่ะ
ฮะ
พูดไปแล้ว
อ้าวพูดไปแล้วเหรอ
ฟังบ้างไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่น่าเลย
แก่คนแก่มึงแม่ง
เออ
เออ
ไม่ดี
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
แก่กะโหลกกะลา
ใกล้แล้วอดีตซี
อ่ะแต่ยังไงก็ตาม
อีโอ
มามาเริ่ม
เราจะจับคนแรกของเราเอง
เริ่มหัวข้อแรกเลยดีกว่า
เออเพื่อเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์
ตื่นเต้น
เอาเอาจับมาจับจับมาให้กูหน่อยอันนึง
ตื่นเต้นอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้
ทำไปได้ไงวะ
กูก็อยากรู้นะว่ามันของใคร
ย มึงชัวร์
อันเดียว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 
อันเดียวอันเดียวอันเดียว เออ
ไอ้ปุ้มปุ้มมาปุ้มปุ้มมา
บอกของกูของมึงแหละเพื่อน
ไหน
เออชัวร์
เราจะมาดูอันแรกกันครับโอ้โห
เฮ้ยอ่านดิ
ผมขออ่านก่อนครับท่านผู้ชม แว่
อ่าน
ว่า
อ๋อไอ้เหี้ยมีคนแก้ให้กูอยู่
แค่นี้ก็เล่นน่ะ
อ่านอ่าน
ชักว่าวหน้าห้องนาฏศิลป์ครับผมเย็นโด
เฮ้ย
มันชัวร์ใครชัวร์
เฮ้ยเฮ้ยใครแม่งโอ้โหมึง
ใครมันจำอะไร
topic กว่า
ใช่วะ
มึงอดอยากจังเลยเนี่ย
มีแบบเดียวแหละกูว่า
ใครวะ
เฮ้ยกูว่าหัวแดงๆซ้ายมือเนี่ยกูดูทรงแล้ว
เอ๊ะเก็บทรงไม่อยู่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยอะไรไม่รู้อะไร
เอาคนคนแรกเลยพี่ว่าใครพี่ตุล
โอ้ผมต้องถามหัวหน้าถามเหรอ
ใครใครใครเอาดิยกมือตอบเลยใคร
กูเห็นเลยกินน้ำแก้เขินแล้ว
แก้เขินมีน้ำด้วยแก้เขิน
คอแห้งคอแห้ง คอแห้ง
แล้วยกน้ำสองคนเนี่ยไงประเด็น
ผมตอบประกุดครับ
เออ
ไอ้ยี่นี่แม่งชักว่าหน้าห้องเหรอแม่งเกินว่ะ
เออ
เฮ้ย
ยอมใจ
แล้วโดมอ่ะโดมตามเอาใครมึงคิดว่าใคร
กูคิดว่าโอปป้าเกาหลีกูเลย
เอ้
ดูเก็บทรงบ่อยู่
ย ยกมือแล้วตอบดิวะ
นี่โอปป้ากูดเลย
เอ
กูดู
อ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เก็บทรงบ่อยู่
เออ
เออ
ผมว่าผมว่าวีครับบักวีแน่ๆเลยมึงอ่ะ
เดี๋ยวว่ามันต้องชัวร์
แบบจังหวะแบบ
มึงชัวร์
มึงชัวร์มึง
ลำอยู่
เออมึง
แบบ
ชัวร์
ชัวร์เหี้ยอะไรเออ
แบบ จังแบบจังหวะลำอยู่แล้วแบบแอบเปิดประตูแล้วใส่เลยแบบ
โอ้โห
แบบหัวกระดิกด้วยหัวกระดิกด้วยป่ะ
โซโล่
ไม่คือมึงชัวร์
เจอ
ชัวร์
มึงโซโล่ใช่ไหม
ว่าเหรอ
เขาลำว่ามึงก็โซโล่เดี่ยวเลยกีตาร์คู่ใจอย่างเงี้ยเหรอ โอเคเอาการเลย
อ้าวแล้วแล้วไม่ไอเออมึงคิดว่าใคร
มึงคิดว่าใครมึงคิดว่าใคร มึงคิดว่าใครยกมือตอบ
พี่กู๊ดครับ
โอ้ยไม่จริงไม่มีไม่มีไม่เคย
เฮ้ยทำไมทำตัวอย่างนั้นน่ะ
มึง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 นี่หลายคนคิดว่าเป็นมึงนะ
เออทำไมแบบสั่นทัวร์ๆ
ไอ้เรื่องอย่างนี้
ผมเด็กเรียนผมเลิกเรียนแล้วผมกลับเลย
โอ
เฮ้ยกลับไป้ชักว่าวต่อ
ย
จริง
พรฮับหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ายูพร
สมัยก่อนไม่มี
เอ้ยอย่า
สมัยก่อนอะไร
ไม่ไม่อย่างน้อยยังรู้จักกับน้องแนทอยู่
เออ
เออ
สมัยก่อนบลูทูธคลิปผ่านโทรศัพท์
ไอ้โอ้ย
ตัวจริงแบบจันไร
เฮ้ยพอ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 เหี้ยต่อต่อต่อ
ต่อเลยต่อเลยสองเลยใครวะ
ตับตับตับมามา
เออ ไม่ไหนขอขอวนหน่อยขอวนหน่อย
ใครใครจับตานี้พี่ตูนจับไหม
เออไอ้ตูนจับดีกว่า
เออ จับได้ของตัวเองนะ
เอออดูดมันก็คืออดูดอ่ะ
โอ้โอ้ตายตายตายแล้วเฮ้ยโดนสงหองเก้าอี้พัง
อันนี้ เออโอ้โห
อะไร
แอบดู กางเกงในเพื่อนข้างห้องแล้วจำไปชักว่าว
มีแต่เรื่องจังไร
โคตรฟินเย็ดแม่ใครวะมันเขียนมาว่าโคตรฟิน
โคตรฟิน
มึงอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกูเปลี่ยน
โอ้
target แล้วกูเปลี่ยน target แล้ว
อีกแล้วบอก
ตาเกตใครวะ
เฮ้ยเริ่มซ้ายเลยรอบนี้เริ่มซ้ายเลยรอบนี้เริ่มซ้ายเลย
เริ่มตายแล้ว
เออ
ใครว่า
ไหนเริ่มจากไอ้กู๊ดก่อนไอ้กู๊ดมึงคิดว่าเป็นใคร
เขาให้เขียนเขาให้เขียนเดียวมึงเขียนสองอันเหรอ
ไม่ไม่ไม่โอ้โห
พวกมึงอีกแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าน้องน้องน้องวีครับ
น้องวี
ครับ
ทำไมวะมีเหตุผลไหมพี่มีเหตุผลเหตุผล
ไม่คือแบบคนอื่นอะมึงไม่สงสัยเลยเหรอว่ามันจะเป็นพวกมันอะไรอย่างเงี้ย
ว่าคนคนนิ่งๆคนนิ่งๆจะมีมี skill เยอะ
อ๋อ
อ๋อ ไม่น่านิ่งสองตัวเลยเนี่ย
ไอเฮียวี
แบบเก็บทรงเก็บทรงใส่แว่นเก็บทรงเลย
เจ็บตามตามเก่งตามเก่ง
ไม่แต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะเราเราเราจะยังไม่เฉลยเราเราจะไม่มีการเฉลยเด็ดขาด
ไม่ความลับคือความลับไง
ไม่มีการเฉลย
เออแต่จะให้
แต่การันตีว่าเป็นเรื่องจริง
เออแต่เราต้องให้
ความลับความลับก็คือความลับความจริงก็คือความจริง
ไม่แต่ใครออกอาการอ่ะก็ให้ท่านผู้ชมเขาดูเอาแล้วกัน
เอาบอก บอกว่าวีใช่ป่ะ
วีวีครับวีน้องวี
วีแล้ววีมึงคิดว่าใคร
พี่กู๊ดแหละ
เฮ้ย
ยกมือตอบดี
เฮ้ยต้อง
ช้อยนี้ต้องพี่กู๊ดแล้ว
มึงต้องวิเคราะห์ใส่เลย
อี
ผมมัน
ทำไมวะ
มันมองได้คนเดียวพี่
อ้าวแสดงว่าหน้ามึงหื่นสุดไอเรื่องชักวงชักว่าวเนี่ย
เรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีลงที่กู
เอ้ ย
กู
ความจริงอะทำให้รับไม่ได้
ตากูกูตอบแล้ว
เออ
ว่ามึงวีมึงเขียนสองเรื่องใช่ไหม
เออ
จะว่าเหรอ
เราต้องมีมึงสักอันแหละไอ้สองเรื่องนี้
กูเขียนอันเดียว
เอ้ยมึงเขียนอันเดียวแต่ว่าต้องมีมึงสักอันน่ะผมตอบมันสองอันอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันต้องมีสักอันนึงที่เป็นของมัน
นี่
โอ้ไอสัตว์
มึงดักทางเลยดีกว่า
เขาเรียกว่าแทงกั๊กเว้ย
มันไม่หัวกันก้อยเหรอวะ
แทงกั๊ก แทงกั๊กแทงกั๊กเอาเราไปโดมใครวะมึงว่า
บอกเลยบักวีชัวร์นั่งนิ่งๆกำลังเก็บทรงอยู่เนี่ยไม่ใช่ละ
พี่พี่ตามบอกวีเลยเอา
เอกฉันท์วะ เอกฉันท์มติเอกฉันท์ทุกคนเออ
ไม่บอกว่าเป็นเรื่องของใครแต่ว่าเป็นความจริงอ่า
ความจริงความลับคือความลับความจริงคือความจริงผมย้ำตลอดเลยนะครับผมจะไม่เฉลยดูจากสีหน้าและอาการเอาแล้วกัน
แต่เพื่อความมันขออีกสักเรื่องดีกว่า
ไอ้พวก ไอ้พวกเก็บทรงเนี่ยเดี๋ยวให้โดมจับ
เอ อ
ของตัวเองก็โดดใส่มือตัวเองอ่ะ
ความจริง
เฮ้ยอย่าอย่าออกอาการดิ
โอ้โหไอ้ไอ้เคียนี่จังไรครับผมขอบอกแอบดูนมครูแล้วไปฝันเปียกที่บ้านตอนเช้า
มีแต่เรื่อง
แม่ง topic ว่ะ
ขอขอขอ
เอ้ยเดี๋ยวมึงใคร
ขอเลย
เดี๋ยว
ไม่ไอ้วีมันเก็บมาสักพักแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งมีแต่ว่ามัน
ขอทีเหรอวะ
กูว่าไอ้โดมชัวร์เลย
ขอวิเคราะห์ขอวิเคราะห์
อีกก็ทำไมวะ
เฮ้ยนี่มัน
เออ
เป็นไปได้โดมน่าจะเป็นเด็กหน้าห้อง
เออ
มึงไม่มีหลักการต้นตีนเลย
อยากไอ้โดมเนี่ยเด็กหน้าห้อง
กูเคยกูเคยนั่งหน้าห้องอยู่แม่
กูรู้ว่าคนละห้อง มึงห้องห้ากูห้องสอง
เอาไหนไหนวีก็เปิดแล้วเอาปื้มอ่ะมึงคิดว่าใคร
วีมึงเขียนสามอันเลยเหรอวะ
อ๋อ บ้าไปแล้ว
เฮ้ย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 นั่งนิ่งๆอยู่อาจจะอาจจะพลิกโผก็ได้ไงเออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าจะเดาวีอย่างเดียว
มันมีคนนิ่งสุดอยู่นะ
เออ
ถ้าจะเดาวีอย่างเดียวไม่ใช่ผมว่าต้องพิตูนว่ะเรื่องนี้เนี่ยแกชอบใส่แว่นแบบเก็บทรงแว่นดำอย่างงี้ก็อาจจะแบบ
มีแต่ มีแต่เรื่องแบบนี้วะ
นิดหน่อย
สามเรื่องเลย
ตาแกไวตาแกไว
มันไม่ มัน มันมันไม่มีใครที่มันสูงกว่าสะดือแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยเรื่องเนี่ย
ไอ้พวกนี้มันวิตฐาน วีจับเร็วมึงเขียนสี่อันหรือเปล่าวะ
เออ อันนี้พีกว่ะ
ว่ามาว่ามา
ท่านผู้ชมรอฟังเลยครับฉลากรอบนี้คือกินฉี่ตัวเองเพราะคิดว่าช่วยรักษาโรคได้กูกูขอคนหนึ่งเลยมึงก่อนเลย
นี่นี่ไอ้นั่งข้างๆผมเนี่ย
บักปื้มติดสัตว์
เออมันต้องลองไงคนเนี้ย
จริงจริงจริง
เฮ้ยมัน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 เป็นคนที่ชอบลองที่สุด
เออ
จริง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 
แล้วอ่ะ
ปื้มเป็นคนอ้วนไงพี่เขาอาจจะแบบเฮ้ยสักทีนะ
เฮ้ยกินกินกินแล้วแม่งรักษาโรคได้ป่าวะอะไรอย่างเงี้ย
เออเฮ้ย
เฮ้ยกูไม่ได้เป็นโรค
ได้ปะวะ
อดอยากน้ำขนาดนั้นเลยเหรอวะ
นะเว้ย เอามาจากไหน
ตกลงได้ปะวะตกลง
เออ
ไม่มีเหตุผลเลย
ไม่รสชาติเป็นไงรสชาติ
ตกลงรักษาได้
ไม่ได้แดก
เป็นไงรสชาติเป็นไง
เอ๊ะ
กูไม่ได้แดก
เดี๋ยวกูไปถามพี่เบลดูไอ้สัตว์
พี่เบลเหี้ยอะไรไม่รู้หรอก
ไม่เดี๋ยว ไม่ต้อง ลองลองลองให้กูมันวิเคราะห์ดิ
มันน่าจะรักษาช่วยช่วยได้
แม่งคิดแทนกูให้กูอะไรกูอะไร
รู้มากซะแล้วเฮ้ยรู้มากนี่ของตัวเองเปล่าวะ
มึงคิดแทนกูทำไม
โดมคิดว่าใคร
ผมคิดว่าพี่ตูน
พี่
ไอ้ตูนเหรอ
เห็นเงียบๆเป็นหมอยาอย่างงี้เหรอ
เออ
หมออยาก
ผมเคยดูผมเคยดูว่าคนญี่ปุ่นนี่เขากินเยี่ยวตัวเองนะพี่พี่ตูนชอบอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นไง
ทดลอง
อ๋อ
เอออาจจะซึมอาจจะซึมวัฒนธรรมมาก็ได้
เอ้ย
ผลมีผล
เออกินแล้วหน้าเด็กเขาบอกไงเออ
เฮ้ยมีความเป็นไปได้
เอออันนี้อันนี้มีอันนี้อันนี้มีอันนี้ข้อพิสูจน์นี้ข้อพิสูจน์
ไม่แต่แต่แต่ในความคิดของกูนะ
มีเหตุผลว่ะ
ไม่ได้ถามไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ถามไม่
คนคนคนที่มีตรรกะ เอาเหรอครับโอ้หลัง
คิดว่าเรื่องกินฉี่ตัวเองของใคร
ของใครเหรอ
ทำไมต้องหันพร้อมกู
เออกินได้ป่ะวะ
ผมว่าพี่ตูน
กินน้ำบ่อยไงกินน้ำบ่อย
เพราะแก
น้ำบ่อยน้ำบ่อย กินน้ำบ่อย
เพราะแกชอบทดลองแบบแกชอบทดลองอะไรโง่ๆอ่ะ บางทีก็เอาอะไรมาเล่นก็ไม่รู้
ผมเองเหรอพี่
กินเยี่ยวตัวเองก็ไม่น่าแปลกสำหรับแกหรอกผมว่านะ
และอิงเรื่องญี่ปุ่นเนี่ยคราวนี้เรียบร้อยเลย
เออยิงมาจากญี่ปุ่นอีก
เออ
มันกินได้จริงเหรอพี่ถามดู
แบน เฮ้ย
อ่า
น้อย
กินได้จริงเหรอ
เฮ้ยกูว่าพี่กินมาแล้วอย่างนี้เลย
พี่ต้องถามตัวเองเหรอพี่ต้องถามตัวเองหรือเปล่าเรื่องต่อไปเลยดีกว่าแม่งเหนื่อยแล้วเหี้ยอะไรเนี่ย
มาเรื่องสุดท้ายครับท่านผู้ชม
ออกออกอาการเลยเนี่ย
ชืด
จะสั่นทำมะเขือแล้วมีอันเดียว
นี่เรื่องนี้จะเป็นอะไรที่
บอกมึงก็กูเหรอเพื่อน
พีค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 เคยเหยียบขี้หมาแล้วเอาไปถูใส่ตู้กดน้ำเออโอ้โหไอ้เหี้ยนี่จังไร
โอ้โหใครวะ
กูอีกแล้ว
เฮ้ยอย่าเฮ้ยโยนอะไรอยากหัวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอาการนิ่งมากเลย
อะไรวะ
เฮ้ย
เออมีเริ่มที่พี่ตูนนะพี่คิดว่าไง
ตอบเลยไหมพี่ตอบไหม ตอบเลยไหม
อะไรนะ
ผมคิดว่า โดมบักกูดดีกว่าว่ะ
โอ้โห
บักกูด
เฮ้ยทำไมต้องโบยอ่ะทำไมต้องโบยอ่ะ
หลายเรื่องเลย
เอ้ยมึงคุยแล้วเหรอ
โบยอ่ะ
ทำไมวะทำไมวะ
ต้องมาจากมันเหรอพี่
ไม่มีหลักการเลย
คือพูดง่ายๆความเกลียน
เออ
อคติล้วนๆด้วย
เออตั้งแต่รู้จักกันมาว่าต้องมาจากมันเหรอ
เออไอ้โดมอ่ะบักบึ้ม
เนี่ยเอ้ยกูไม่เกี่ยวเว้ย
เออความ
ผมคิดว่ามันต้องเคยมีความจังไรในหัวมัน
เออ
เอออยากให้คนอื่น
สักแวบ
มองหน้าด้วย
กินขี้แม่งจะเป็นยังไงวะ
มันอาจจะแบบเฮ้ยแม่งกูเหยียบมาขอเทียว่าไหนๆกูก็ช่วยทั้งวันแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ยไอชั่วบักปื้มว่าไง
ผมคิดว่าน่าจะเป็นโดมอะพี่เอ๊ะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะผมยังไม่ตอบมันสักข้อเลย
เพราะ
หลักการสุดๆมีเหตุผล
แม่ง แค่แค่ไอวีอ่ะมึงก็บอกว่ามันเขียนสี่อันแล้วไอ้เหี้ย
นี่กะนี่กะนี่จะมึงให้มันว่างไว้พักเลยอ่ะ
ดูเลย พูดอะไรไหนแม่งก็เก็บทรงไม่อยู่ตลอดเลยเห็นว่าล่ะแต่ตอนนี้โดมผมว่าโดมผมว่าตัวนี้แม่งมันชอบเล่นเหี้ยอะไรพี่เลี้ยน
เออ
จริงๆตัวนี้
ไอ้เหี้ยมีความเป็นไปได้
ไอชิคลี่
เอาแล้วบักวีล่ะ
ผมว่าโดมพี่ฟันธงว่ามันต้องมีความมึนมากๆ
ดีเลยใส่
เออบักอันนี้น่ะมึน
แม่งตอนแรกบอกกูหน้าห้องตอนนี้บอกกูเป็นเด็กเลวแล้ว
เอาไงวะเนี่ย
กูตามไม่ทันเลยสรุปกูหน้าห้องหรือกูหลังห้องวะเนี่ย
เอาคนสุดท้ายต้องสะอาดเอี่ยม
ว่าต้องโด่งครับ
โอ้โห
มีความเป็นไปได้สูง
ไอ้เหี้ยโดมความชั่วในตัวมึง
เหตุขอขอ
ไม่
นี่แม่ง
ขอเหตุผล
ไม่หน้าห้องก็หลังห้องของกูอะ
เออ
ขอเหตุผลนะ
อาจจะแบบอยากให้แบบลิ้มรสของการกินขี้ เออ
ไอ้เหี้ยกูกินเปล่า
ไม่แต่ความจริงอ่ะแค่คนกดน้ำแล้วแม่งไปดมดูนี่แม่งก็งงแล้วนะ
แล้วไม่ไป แล้วไม่ไปถูอ่ะ
อันนี้เหตุผลเหรอ
ไปถูด้วยอ่ะ
เออ
แล้วแบบ
เออ
มันต้องเป็นของเทคนิคอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยพลาดทิ้งว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพลาดพิงเหรอคุณพลาดพิงเหรอคุณถอนเดี๋ยวนี้นะ
บ้านพิงบ้านพิงสถาบันเหรอ
จะเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
คุณถอนเดี๋ยวนี้นะคุณถอนเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยบ้านพิงสถาบันเหรอเฮ้ยไม่ได้เว้ย
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะไอ้นักโทษ เป็นไงบ้างครับสำหรับ อี พี แรกของเรา
สนุกไหม
จะเรื่องจังไรนี่
มึงชัวร์มึงชัวร์
ผมว่าบอกพ้นสองแบบนี้หรอกพี่
เอ
เออมึงชัวร์
อ
มึงชัวร์
เรื่องเรื่องจังไร
เออมึงชัวร์
นั่งใส่
มึงชัวร์มึงชัวร์
เรื่องใต้สะดือนี่
เออ
นั่งใส่แว่นเก็บทรงเขาเล่าเรื่องทำงงไม่ได้เลยเพื่อน
เออจานสันแล้วมึงเนี่ย
เอ้ยอยากให้พวกมึงแบบชี้กันเนี่ยมึงชัวร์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 เก็บ
มึงชัวร์เลยเนี่ยมึงชัวร์เลยมึงชัวร์เลย
เออเออมึงมึงชี้ต่อ
ขอฝากรายการใหม่ด้วยนะครับผมมึงชัวร์เลยเนี่ย
มึงชัวร์เลย
เออมึงชัวร์
ชัวร์ชัวร์มึงชัวร์มึงอ่ะ
มึงชัวร์ มึงชัวร์
ชัวร์
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่มึงอ่ะมึงอ่ะฝากกดไลค์กด
ไอ้เหี้ย
subscribe ด้วย
เออถ้ามันฮาจะได้มี อี พี สอง
ขอกำลังใจหน่อยแม่งโคตรเหนื่อยเลย
เออ
ร้อนชิบหายเลยมีพัดลมอยู่เฮ้
เจอกันกับ Feedback เรา อี พี หน้าว่ามึงชัวร์จะได้เกิด อี พี สองหรือเปล่าฝากด้วยนะครับ
ความจริงคือความจริง ความจริง
ฝากใครพี่ฝากคนตัดเหรอ
ฝากคนดูเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
ถุย
อืม
ตัดได้แล้วตัดได้แล้ว